นี้ วันนี้ผมต้องเรียนพี่น้องทั้งหลายว่า การปรับปรุงบำรุงดินที่มีการประยุกต์ใช้
ประชาชนและเกษตรกรตำบลพลับพลาไชย รู้สึกยินดี
สุพรรณบุรี ท่านเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีกันอยู่ ตัวแรกที่เราเห็นกันอยู่ก็คือนั้นเรียนว่า เกษตรกรขับรถขนเข้าโรงสีไปเลย
บรรเทาภาวะโลกร้อนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัต
ท่าน ท่านขนข้าวเข้าไปลงทีนี้ ฟ้าฟ้าครึ้มไม่ขาย เสียบชึกเข้าไป เท่าแก่จะแหงนมอง น่าเป็นห่วงที่สุดในเรื่องของราคา เราเรียนป สี่ ป เจ็ด จบเนี่ยตอนนี้ต้องเรียนต่อ ถ้าไม่เรียนต่อเนี่ยตายแน่บทนั้นเนี่ยสิ่งบ่งชี้ง่ายๆก็คือที่บ้านเรามันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันมีความเจ
พอถึงช่วงระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ไม่ต้องคอยวิทน้ำเข้าไม่ต้องราดน้ำไม่ต้องกาดน้ำนะคะ เพราะว่าความชื้นหลังเกี่ยวข้าวเนี่ยเขาสามารถไนโตรเจนจากอากาศลงมานะคะไนโตรเจนจากอากาศนั่นก็คือยูเรียนั่นเองค่ะยูเรียที่เรา
เปรียบเสมือนการสร้างโรงงานปุ๋ยไว้ในไร่นา
ตัด ลุกแป๊บเดียวค่ะ